สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random นะคะทำหัวข้อเกี่ยวกับ คนที่แอบรักแอบชอบใครอยู่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะจีบติดไหม เขาจะชอบเราหรือเปล่า แล้วเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงอะนะคะ พอดีเมื่อกี้พี่หมอถ่ายไปแล้วช่วงหนึ่งแหละ แต่ว่าพอดี อุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยโอเค ไม่ต้องทำใหม่แล้วเนาะ ก็ตัดมาช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอ่านคำทำนายทีเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคลิป random นะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ว่าดูดวงส่วนตัวไม่จำเป็นต้องดูกับพี่หมอก็ได้ค่ะ ถ้าถูกจริตกับใครนะคะ ชอบใครรู้สึกโอเคกับใครก็ดูกับคนนั้นแหละนะ ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าพี่หมอแค่มาทำคลิปเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ แล้วก็ พี่หมอก็อยากทำด้วย อยากอ่านไพ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะอืมอ่ะโอเค ทีนี้เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ในหัวข้อ random นะคะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบใครอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงชอบผู้ชายผู้ชายชอบผู้หญิงหรือใครชอบใครก็ได้นะคะ หลงรักเขาอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจีบติดไหมนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงและคิดยังไงกับคุณนะคะ อย่างแรกพี่หมอมีความรู้สึกคุณอาจจะแอบชอบเพื่อนคุณก็ได้นะคะ แล้วอย่างคุณก็รู้สึกว่าคุณเองก็มีเสน่ห์พอสมควรแหละนะคะ รู้สึกว่ามีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณครองความเป็นโสดไว้ไง หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ ต้องเป็นแรนดอม เพราะว่าพี่หมอก็จะอ่านทั้งหมด หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณก็เป็นคนที่แบบอาจจะทดสอบเสน่ห์ของตัวเองก็ได้นะคะ แต่ว่า คุณน่ะก็มีความลังเลว่า เอ๊ะ จะจีบดีหรือไม่จีบดี ชอบดีหรือไม่ชอบดีนะกับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็อยากลองดูแหละนะคะ แต่ก็มีความกังวลนะ แต่ก็มีความค่อนข้างกังวลนะคะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือมีความค่อนข้างกังวลนะคะ หรือว่าอาจจะคิดมากนิดนึงนะคะ แต่พี่หมอก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ชอบเขานั่นแหละนะคะ ก็อยากจีบเขานะคะ แล้วก็ อืม <laughs> ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าคนของคุณที่คุณแอบชอบเนี่ยเขายังไง อย่างแรกพี่หมอมีความรู้สึกเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดในเดือนกรกฎาคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ คือต้องบอกว่าเขากับคุณเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน อาจจะด้วยอายุฐานะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมองเห็นได้ด้วย คือมันสามารถสัมผัสได้เลยว่าว่ามันมีความต่างกันนะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม พี่หมอก็มีความรู้สึกว่าเออ ก็มีการแบบ รับรู้แหละว่าคุณชอบเขา หรือเขาก็อาจจะแอบชอบคุณอยู่ด้วยนะคะ มันมีความแบบ spark กันนิดๆอะ โดยที่แบบแอบมองกันและกันก็เป็นได้นะคะเออ แต่เขาคนที่เป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดเป็นคนมีเสน่ห์แต่งตัวดูดีอ๋อไหวพริบดีเลยล่ะค่ะอืมออกในจะเล่นนิดๆนะคะแต่ว่า คนคนนี้ค่ะอาจจะเพิ่ง จบกับความรักครั้งเก่ามานะคะแล้วก็ผ่านความเจ็บปวดความ ผ่านความทุกข์ทรมานมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะ เปิดใจกับคุณยากนิดนึงนะคะคุณก็อาจจะต้องใช้ความพยายามแหละแต่พี่หมอก็มีความรู้สึกว่าอืมยังไงก็จบแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะพี่หมอมีความรู้สึกว่าและอีกอย่างเขาเองก็ ค่อนข้างจะรู้แหละหรือว่าแอบมองคุณอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อซิว่าแล้วยังไง อุ๊ยขอโทษค่ะไพ่หล่น โดนขาตั้งกล้องเนี่ย ต้องขอโทษเอ่อทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะเพราะว่าพี่หมอก็จะมามาหายหายเนาะถ้ามีเวลาหรือว่าสะดวกพี่หมอก็จะพยายามมาทำนะคะแล้วก็มาเปิดไพ่ทุกคนได้แฮปปี้มีความสุขกันนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วจะลงเอยยังไงว้าว แปดไม้มาเลย อ่ะเดี๋ยวขอเปิดทั้งหมดดีกว่าจะได้รู้องค์ประกอบด้วยนะคะ อืม <laughs> ขออีกขออีกอยากรู้อืม อืม จะได้ลงเอยกันไหมนะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณทั้งคู่ต้องพูดคุยกันนะติดต่อสื่อสารกันเยอะๆหรืออาจจะต้องแสดงออกในความรู้สึกที่มีให้กันนะคะ เอ่ออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ห่วงความโสดของตัวเองอยู่ก็น่าจะเป็นเขานะคะเพราะว่าเขาเองก็น่าจะเพิ่งจบมากับความรักครั้งเก่าแล้วก็ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะเพราะฉะนั้นกำแพงเขาอาจจะสูงนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าคุณเองก็ต้องอดทนด้วยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความ ฉลาดใช้ความอ่อนโยนของคุณเข้าไปปลอบประโลมเขาหรือเข้าไปเข้าหาเขานะคะ เอ่อเขาอาจเพราะว่าเขาผ่านความเสียใจมาจริงๆนะคะ อืมแต่พี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ก็ น่าจะได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะนิดนึงนะคะ นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคืออย่างน้อยพี่หมอจะบอกอย่างนี้นะถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ไม่ไม่แปลกหรือมันไม่ผิด แต่ว่าถ้าเราชอบเขาจริงๆเราก็พยายามให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้ามันพยายามเต็มที่แล้วเนี่ย พี่หมอก็ว่าย่อมมีอะไรตอบแทนกลับมาแหละ เขาก็ต้องรับรู้ได้ถึงความพยายามความตั้งอกตั้งใจของเรา เราก็รับรู้ถึงความรู้สึกของเราได้นะคะ เขาก็อาจจะหลงรักคุณหลงเสน่ห์คุณในสักวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่บอกแล้วว่าคุณต้องติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็คงต้องใช้ความพยายามนะคะด้วยนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณที่คุณชอบเนี่ยเขาผ่านความเจ็บปวดมาจริงๆ แล้วก็เพิ่งเขาโสดนะ เพิ่งจะเลิกกับความรักครั้งเก่ามา โอเค คลิป random คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบใครอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ก็มีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะคะ กดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับพี่หมอเสมอเลย แล้วก็ ยังอยู่กับพี่หมอไม่ได้หนีไปไหนนะคะ เข้ามารับชมรับฟังก็ดีใจแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็พี่หมอก็มีเวลาก็จะมาทำคลิปให้อีกนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ